คลิปนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาสำคัญของภาพยนตร์ชุดฮาโลวีนทั้งหมด ฮาโลวีน ภาพยนตร์สยองขวัญไล่เชือด ที่เป็นหนึ่งในหนังที่สามารถทำให้หนังสยองขวัญกลายเป็นที่นิยมชมชอบไปทั่วโลก อีกทั้งมันยังเป็นต้นกำเนิดของตัวละคร iconic ระดับตำนานของหนังสยองขวัญ อย่าง Michael Myers ให้กลายเป็นที่จดจำไปทั่วโลกได้ และในรายการ Horror Characters The Thirteen นั้น เอช อาร์ ดี Horror Document ก็จะขอนำทุกท่าน ย้อนประวัติเรื่องราวความเป็นมาของฆาตกรหน้ากากที่ถือมีดทำครัว และเบื้องหลังของงานสร้างของหนึ่งในภาพยนตร์สยองขวัญไล่เชือด ระดับตำนาน อย่างฮาโลวีนกันครับ ฮาโลวีน ออกฉายบนแผ่นฟิล์มครั้งแรกเมื่อปี สองพันเจ็ด เล่าเรื่องราวต้นกำเนิดของเด็กชายตัวน้อย นามว่า Michael Myers ที่เกิดและเติบโตขึ้นมาในครอบครัวที่ไม่อบอุ่น มีพ่อที่ขี้เหล้าและชอบทำร้ายร่างกาย อีกทั้งตัวเขาเองก็ยังชื่นชอบการทรมานสัตว์มากอีกด้วย ไมเคิลเป็นเด็กที่มีความสับสนมาก มีแต่แม่ของเขาเท่านั้นที่ยังพอเข้าใจเขา แต่แล้วในคืนวันฮาโลวีน เขากลับต้องถูกทิ้งให้อยู่คนเดียว ในช่วงเวลาที่สำคัญมากที่สุดแบบนี้ เขาจึงลงมือฆ่าครอบครัวของเขาทั้งหมด ยกเว้นแม่ ก่อนที่เขาจะหยิบเอาหน้ากากมาสวมใส่ เพื่อปกปิดใบหน้าที่แท้จริง ไมเคิลถูกจับไปยังโรงพยาบาลโรคจิต ที่นั่นเขาได้พบกับดอกเตอร์แซมวลลูมิส จิตแพทย์ที่เข้ามาทำการรักษา และในระหว่างที่ไมเคิลอยู่โรงพยาบาล เขาก็ปกติดีทุกอย่าง คุยเล่น หัวเราะเหมือนกับเด็กทั่วไป มีงานอดิเรกคือชื่นชอบการทำหน้ากาก แต่เมื่อเวลาผ่านไป เขากลับทำหน้ากากเยอะขึ้น และเริ่มไม่ถอดมันเพื่อไม่ให้คนอื่นเห็นใบหน้าที่แท้จริง ก่อนที่เขาจะลงมือฆ่าคนอีกครั้ง เวลาผ่านไป สิบห้า ปี Michael Myers หนีออกมาจากโรงพยาบาล และตรงกลับไปยังบ้านเก่าของตน เขาไม่พบใคร และรู้ว่าแม่ของเขาฆ่าตัวตายไปแล้วกับสิ่งที่เขาทำในอดีต สิ่งที่เขาพบมีเพียงแค่อย่างเดียว ก็คือหน้ากากฮาโลวีนสีขาว และมีดที่เขาใช้ในการลงมือฆ่าครั้งแรกเท่านั้น ที่นั่นเขาได้บังเอิญพบเข้ากับเด็กสาวคนหนึ่ง หญิงสาวที่มีกลิ่นคล้ายเขา นามว่าลอรี่สโตด ไมเคิลรู้ทันทีว่านี่คือน้องสาวของเขาที่ยังมีชีวิตอยู่ และเขาพยายามตามล่าน้องสาวเขาทุกวิถีทาง ไล่ซวบคนไปทั่วเมือง ดอกเตอร์ลูมิสพยายามเข้ามาหยุดยั้งเหตุการณ์นี้ Michael Myers จับตัวลอรี่ไป และเธอคิดว่าเขาจะซวบเธอ แต่เปล่าเลย ไมเคิลกลับแสดงออกถึงความรักที่เขามีต่อน้องสาวคนนี้ แต่ทว่าลอรี่ก็ได้หนีออกมา และต่อสู้กับไมเคิล จนสุดท้ายนางก็ยิงเข้าไปที่หัวของไมเคิลหนึ่งเม็ดเต็มๆ ชนิดที่ใครเห็นก็ว่าตาย Halloween ภาพยนตร์ slasher สุดโหดที่ออกฉายในปี สองพันเจ็ด เขียนบท กำกับ และอำนวยการสร้างโดยร็อบซอมบี้ ศิลปิน ผู้กำกับ นักเขียนบท และโปรดิวเซอร์ภาพยนตร์มากความสามารถ ที่ชื่นชอบการทำหนังโหดเลือดสาดมากมาย ที่มารับงานรีเมคภาพยนตร์สยองขวัญในตำนานจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด และเป็นภาคที่ เก้า ของแฟรนไชส์ Halloween หลังจากการเปิดตัว Halloween Resurrection นั้นพังเละไม่เป็นท่า ทางทีมงานต่างมีไอเดียมากมายที่จะสานต่อเรื่องราวนี้ นั่นรวมไปถึง big idea ที่จะนำ Michael Myers มา crossover กับแฟรนไชส์ Hellraiser เพราะหลังจากการออกฉายที่ประสบความสำเร็จของ Freddy ปะทะเจสันในปี สองพันสาม Dimension Films จึงมองเห็นการรวมของสองจักรวาลหนังสยองที่มีแฟนคลับเป็นของตัวเองอย่างเหนียวแน่น โดยการจับเอา Michael Myers ในวัยหนุ่มที่ดันเผลอไปเปิดกล่องนรกแตกอย่าง The Remain Configuration และถูกครอบงำโดยซาวินที่หนีออกมาจากนรก ซึ่งเป็นที่มาของการฆาตกรรม และการอยู่ยงคงกระพันของเขา และนั่นก็ต้องเป็นหน้าที่ของพินเฮดและเหล่าซีโนไบต์ที่ต้องมาไล่ล่าจัดการเขา และพวกเขาต้องการจอห์นคาร์เพนเตอร์มากำกับภาพยนตร์เรื่องนี้ แต่ทว่าภายในก็กลับมีปัญหาและขัดขากันเองในเรื่องของ detail ของหนัง เช่นบางคนต้องการให้ Michael Myers ข้ามไปหาพวกซีโนไบต์แทนการให้พวกนั้นมาไล่ล่า หรือบางคนไม่ต้องการให้ Michael Myers โดนควบคุม เพราะว่าการที่เขาเป็นนักฆ่าเลือดเย็นก็เพียงพอแล้วที่จะกระตุ้นความสนใจของพินเฮด แต่สุดท้ายหลังทำการสำรวจออนไลน์ ผู้ชมส่วนมากไม่เห็นด้วยกับโครงการนี้ มันจึงต้องถูกล้มไปในที่สุด มุสตาฟา อัคคาร์ก็ยังคงดิ้นรนพยายามพัฒนาหนังภาคต่อไปอีกมากมาย ทั้งในชื่อ Halloween Bad Blood Halloween Retribution Halloween Asylum Halloween The Missing Years และเรื่องราวอีกมากมาย ที่เขาและมาลิกอัคคาร์ลูกชาย พยายามร่วมกันสร้างและพัฒนา แต่ทว่าโครงการภาคต่อทั้งหมดก็ต้องหยุดกระทันหัน เมื่อมุสตาฟาอัคคาร์ถูกสังหารในเหตุระเบิดโรงแรมณกรุงอัมมาน ขณะเข้าร่วมงานแต่งงานในจอร์แดน ทำให้มาลิกลูกชายของเขาตัดสินใจที่จะเปลี่ยนทิศทางของแฟรนไชส์นี้ไปตลอดกาล ในวันที่ สี่ มิถุนายน ปี สองพันหก Dimension Films ได้ประกาศว่าร็อบซอมบี้ผู้กำกับสายโหด จะมารับหน้าที่สานต่อเรื่องราวของฮาโลวีน ซึ่งจะเป็นการรีเมคภาพยนตร์ขึ้นมาใหม่ โดยให้เขาดำรงตำแหน่งควบทั้งเขียนบท กำกับ produce รวมไปถึงทำหน้าที่ผู้ดูแลทางดนตรี เพราะเขาเป็นนักดนตรีมาก่อน ร็อบเป็นแฟนตัวยงของแฟรนไชส์ฮาโลวีน และเขาก็รีบโทรไปหาคาร์เพนเตอร์ทันที เมื่อรู้ว่าตนจะได้สานต่องานสุดยิ่งใหญ่นี้ และคำตอบที่คาร์เพนเตอร์ให้กับเขาก็คือ จงสร้างมันขึ้นมาด้วยจินตนาการของตัวเอง และนั่นก็เป็นเชื้อไฟอย่างดีที่ทำให้ร็อบซอมบี้บรรจงสร้างสรรค์ฮาโลวีนรีเมคภาคใหม่นี้ โดยที่จะเต็มไปด้วยวัตถุดิบและอารมณ์จากภาคต้นฉบับให้ครบถ้วนมากที่สุด รายละเอียดและ detail หลายอย่างในหนังนั้นถูกปรับเปลี่ยน แต่มี สอง อย่างที่ร็อบซอมบี้ยืนกรานว่าจะต้องอยู่ในหนังเหมือนเดิม นั่นก็คือหน้ากากและเพลงธีมสุดคลาสสิกของคาร์เพนเตอร์ ความตั้งใจหลักของร็อบคือการสร้าง Michael Myers ขึ้นมาใหม่ เพราะณเวลานั้นมีการปรากฏตัวของไอคอนหนังสยองขวัญระดับโลกมากมาย เคียงคู่กับ Michael Myers ไม่ว่าจะเป็นเฟรดดี้ ครูเกอร์ เจสัน วอร์ฮีส หรือแม้กระทั่งพินเฮด ซึ่งผู้ชมต่างคุ้นเคย และอาจจะไม่ทำให้พวกเขากลัวได้อีกแล้ว แนวคิดของร็อบคือการเจาะลึกเรื่องราวของไมเคิลและเติมเต็มชีวิตให้กับตัวละครนี้ หน้ากากของไมเคิลจะได้รับการปูเรื่องราวของตัวเอง เพื่อให้มีคำอธิบายว่าทำไมเขาถึงสวมมัน แทนที่จะให้ตัวละครเพียงแค่ขโมยหน้ากากมั่วๆจากร้านฮาร์ดแวร์เหมือนในภาพยนตร์ต้นฉบับ ร็อบต้องการให้ไมเคิลดูเหมือนคนโรคจิตจริงๆที่มีอยู่ในสังคม และต้องการให้หน้ากากเป็นช่องทางให้ไมเคิลได้ซ่อนตัว รวมไปถึงการพยายามให้น้ำหนักกับการกระทำของไมเคิลในตอนเด็ก ว่าทำไมเขาถึงต้องทำไปแบบนั้น และการที่เขาโตเป็นผู้ใหญ่และกลับมาที่บ้านเกิดอีกครั้ง เขาพยายามที่จะฆ่ารอรี่ หรือเพียงเพราะว่าเขารักเธอ ไมเคิลไม่เคยพูดอีกเลยหลังจากที่โตเป็นผู้ใหญ่ ร็อบเคยมีแนวคิดที่จะให้ไมเคิลพูดออกมาอีกครั้งในตอนจบของหนัง โดยเป็นคำพูดง่ายๆ ซึ่งก็คือชื่อเล่นในวัยเด็กของเขาที่รอรี่ชอบเรียกนั่นเอง แต่เขาก็ไม่ได้ใช้มันในตอนจบของหนัง เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนจบของหนังนั้น มันก็เพียงพอต่อการอธิบายทุกอย่างแล้ว หนังถูกถ่ายทำและตัดต่อใหม่ไปหลายครั้ง เนื่องจากไม่เป็นที่พอใจของผู้ชมในรอบ screen test อีกทั้งก่อนหนังฉายเพียงไม่กี่วัน ไฟล์หนังทั้งเรื่องก็ดันหลุดออกไปบนโลกออนไลน์อีก ทำให้มีผู้ชมได้ดูหนังก่อนฉายจริงไปเป็นจำนวนมาก มีหลายคนกังวลว่าหนังจะทำเงินน้อยกว่าที่ควร แต่ร็อบซอมบี้เองก็บอกกับผู้ชมไปว่าไฟล์หนังที่หลุดไปนั้นไม่ใช่ตัว final ของหนัง แน่นอนว่าฉบับฉายจริงจะแตกต่างไปจากที่หลุดไปอย่างแน่นอน และหลังจากการฉายจริง แม้จะได้รับคำวิจารณ์ที่หลากหลาย แต่กลับทำรายได้ทั่วโลกไปมากถึง แปดสิบ ล้านดอลลาร์ จากทุนสร้างเพียง สิบห้า ล้านดอลลาร์เท่านั้น เรียกได้ว่าเปิดตัวได้อย่างสวยงาม และต้องกลับมาพร้อมกับภาคต่ออย่างแน่นอน Halloween สอง ออกฉายบนแผ่นฟิล์มครั้งแรกเมื่อปี สองพันเก้า เล่าเรื่องราวหนึ่งปีให้หลัง หลังจากเหตุการณ์ที่รอรี่สโตรดยิงกระบาลของไมเคิลไมเยอร์ส รอรี่สติแตก เห็นภาพหลอน คิดอยู่ตลอดเวลาว่าไมเคิลไมเยอร์สจะกลับมาล้างแค้น และก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ มันกลับมาสังหารโหดผู้คนในเมืองอีกครั้ง พยายามกลับมาหาน้องสาวสุดที่รักอีกหน แต่ทว่าสุดท้ายก็กลับเป็นลอรี่เองที่กระซวกไมเคิลไมเยอร์จนนับไม่ถ้วน ก่อนที่จะนำหน้ากากสีขาวของไมเคิลมาสวมใส่ และถูกจับไปยังสถานพยาบาลโรคจิตเฉกเช่นเดียวกับพี่ชายของเธอ Halloween สอง ภาพยนตร์ slasher ภาคต่อสุดโหดที่ออกฉายในปี สองพันเก้า เขียนบท กำกับ และอำนวยการสร้างโดยร็อบซอมบี้เจ้าเก่าเจ้าเดิม เป็นเนื้อเรื่องที่ต่อมาจาก Halloween Remake ที่ออกฉายในปี สองพันเจ็ด และเป็นภาคที่ สิบ ในแฟรนไชส์ Halloween ในปี สองพันแปด ที่งาน thirty Years of Terror Convention มาริก อัคคาร์ดผู้อำนวยการสร้าง Halloween ยืนยันว่าภาคต่อของหนังภาครีเมคนั้นจะได้ร็อบซอมบี้กลับมาสานต่อและกำกับอย่างแน่นอน แต่ทว่าในตอนนั้นร็อบเหน็ดเหนื่อยจากการทำหนังภาคแรกมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการต้องพยายามเคารพจอห์นคาร์เพนเตอร์ การต่อสู้กับพี่น้องไวสตีน ซึ่งเป็นนายทุนที่พยายามจะเข้ามาแทรกแซงหนังทุกกระบวนการ การ reshoot ของหนังทำออกมาในหลากหลายเวอร์ชันเพราะไม่ค่อยถูกใจผู้ชมรอบทดลอง รวมไปถึงการหลุดของหนังทั้งเรื่องในโลกออนไลน์ มาลิกเห็นท่าไม่ดี ร็อบอาจจะไม่กลับมากำกับ แนวคิดแรกที่เขาคิดได้ก็คือ การสร้างภาคต่อตามเนื้อเรื่อง original เมื่อไม่มีร็อบเขาก็อยากกลับไปสานต่อเรื่องราวเดิมอีกครั้ง และพยายามจ้างนักเขียนมาสร้างเรื่องราวพวกนั้น แต่ทว่ากลับไม่มีใครรับงานนี้ หรือว่าทำงานนี้จนเสร็จได้เลยเหล่านายทุนและผู้สร้างทั้งหลายต่างต้องการให้ร็อบซอมบี้กลับมากำกับหนังภาคต่อมาก และเมื่อเวลาผ่านไปหนึ่งปีร็อบก็เริ่มผ่อนคลายลง เปิดใจรับแนวคิดใหม่ๆมากขึ้น และเขาก็ตอบตกลงที่จะกลับมากำกับหนังภาคต่อนี้ของตนอีกครั้ง หลังจากที่รับรู้ว่าจะไม่ต้องแบกรับความเป็นจอห์นคาร์เพนเตอร์ไว้อีกต่อไป สำหรับฮาโลวีนสองนี้ร็อบซอมบี้ตัดสินใจที่จะให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ของลอรี่และไมเคิลให้มากขึ้น โดยมีแนวคิดที่ว่าพวกเขาอาจจะมีปัญหาทางจิตที่คล้ายกัน เขาต้องการให้ภาคต่อมีความสมจริง และมีความรุนแรงมากขึ้นกว่าภาคก่อน และเพื่อแสดงให้เห็นว่าเหตุการณ์ในภาพยนตร์เรื่องแรกส่งผลต่อตัวละครอย่างไร มีการถ่ายทำตอนจบที่หลากหลายเพื่อนำมาเลือกใช้ และสุดท้ายเขาก็เลือกใช้ในแบบที่เราได้ดูกันในหนัง Halloween สอง ออกฉายและพังเละไม่เป็นท่า หนังได้รับคำวิจารณ์ในเชิงลบมากๆจากคนดู รวมไปถึงยังไปได้ไม่สวยในบ็อกซ์ออฟฟิศ หนังทำรายได้ไปเพียงแค่ สี่สิบ ล้านดอลลาร์ทั่วโลก หากเทียบกับทุนสร้าง สิบห้า ล้านดอลลาร์ ซึ่งถือว่าเก็บไปได้น้อยกว่าภาคแรกมาก ร็อบซอมบี้ปฏิเสธที่จะกลับมากำกับหนังภาคต่ออีกครั้ง และยังเป็นภาพยนตร์ฮาโลวีนเรื่องสุดท้ายที่จัดจำหน่ายโดย Dimension Film ปิดฉากไทม์ไลน์จักรวาลรีเมคไปในที่สุด และถ้าเพื่อนๆอยากติดตามข้อมูลของเหล่าตัวละครสยองขวัญที่ชื่นชอบ ซึ่งกำลังเตรียมเข้ามาให้ทุกคนได้เผชิญหน้ากันอีกหลายตัวต่อจากนี้ ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ และกดปุ่ม Subscribe พร้อมกับกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อให้ทันต่อการรับมือกับเหล่าตัวละครสยองที่กำลังจะตามมาอีก และสามารถติดตามข่าวสารพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage และ YouTube Channel Horror Document สารานุกรมสำหรับคนรักหนังสยองขวัญ